สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับจินตนาพาม่วนสวยแซ่บกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับเมนูป่นปลาทูใส่กับแมงดาค่ะ และกะจะเป็นแกงหน่อไม้นะคะ บ้านเฮานะคะ มื้อนี้ผักหลายแฮงพี่น้อง ผักหลายมาก พบพ้อกันอีกแล้วนะคะ มีผักหยังแน่ มะระ มะระขี้นกค่ะพี่น้อง ดอกกระเจียวลืมท่ง ดอกกระเจียวลืมท่งค่ะ แล้วก็จะเป็นข่าค่ะ ข่าที่เฮาลวกแล้วนะคะ บักแตงพี่น้อง บักแตง ผักชี ผักนี่ อันนี้ผักกาดแก้ว อันนี้ผักอิหยังก็ละ ถั่วพูค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายค่ะ มากินกันเลย ที่ขาดบ่ได้สำหรับอาหารเมนูอีสานบ้านเฮา ก็คือข้าวเหนียว มาจกกันเลย เฮาต้องปั้นเด้พี่น้อง ปั้นข้าว ปั้นข้าว คุยนะคะ โอ้ย หิวหลายเด้อมื้อนี้ หิวหลาย จ้ำเบิ่งซะก่อน สุดยอดเลย มะระ คุยเด้อพี่น้อง คุย คุยคักๆ ขอซดหน่อยเด้อ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เฮาต้องเฮ็ดเป็นโบกเป็นโบกไว้เด้ แซ่บ <coughs> เทิงแซ่บเทิงเผ็ด ข่าแก่แน่เด้ ซื้อมาจากตลาด แซ่บอีหลีพี่น้อง ใส่ซ้อนซดบ่คือแล้วล่ะ ใส่มือ พันพันพันจิ้ม ฮ้อนฮ้อน แมงหมี่ก็หลายหลาย กินทรงสิหิวข้าวแฮงเนาะ โอ้ย เยอะเยอะเยอะ แมงหมี่ก็ตอมตา แซ่บหลายค่ะพี่น้อง คลิปนี้สำหรับเมนูป่นปลากับแกงหน่อไม้ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน รู้สึกว่าสิแซ่บแฮง เผ็ดแฮงมื้อนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะ สำหรับจินตนาพาม่วนส่วนแซ่บนำกันแล้วกันค่ะ คลิปหน้ามีหยังสิมาฝากมาต้อนนั้น คอยติดตามรับชมได้นะคะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย